บริเวณรอบระเบียงคด ปราสาทหิน สระกำแพงใหญ่ สร้างมาจากหินศิลาแลง ซะเป็นส่วนใหญ่ ภายในซุ้มประตูก็จะเป็น หินศิลาทราย นี่คือลักษณะของหินศิลาทราย ที่ทำเป็น ซุ้มประตู ส่วนพื้นแล้วก็กำแพงนี้ทำมาจากหินศิลาแลง นี่คือโครงสร้างของ ปราสาทหิน วัดสระกำแพงใหญ่ซึ่งเป็นปราสาทขอม ที่มีอายุ ร่วม หนึ่งพัน ปี เป็นโบราณสถาน เป็นแหล่งท่องเที่ยว อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งที่ปราสาทสระกำแพงใหญ่นี้ก็จะมี ศิลาจารึก ซึ่งเป็นอักษรขอม เป็นลายลักษณ์อักษรให้เห็น อยู่โดยกรมศิลปากรก็ได้ นำกระจก มาติดเพื่อเป็นการป้องกัน ไม่ให้ตัวอักษรนี้มันเลือนหายไป ตามกาลเวลา ส่วนตรงกลางปราสาท ก็จะมี ปราสาททั้งหมด หกปรางด้วยกัน ปรางตรงกลางก็จะเรียกว่าปรางประธาน ซึ่งจะตั้งอยู่บนฐานฐานเดียว จะมีอยู่ด้วยกันสามปราง ด้วยกัน ได้รับการบูรณะ น่าจะประมาณปี สองพันห้าร้อย สามสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ซึ่งสมัยแต่ก่อนนี้ปราสาท สระกำแพงใหญ่นี่ตรงปราสาทองค์กลางเนี่ย จะมีลักษณะเป็นเหมือนภูเขา คือมีจะมีดินนี่ทับ เป็นคูเป็นคู จะมองไม่เห็นตัวปราสาทอย่างนี้นะครับ แต่ก่อนนี่จะเป็นเนินเป็นภูเขาดินสูง เด็ก ที่เกิดอยู่ในพื้นที่นี่วิ่งขึ้นวิ่งลงได้ เพราะว่าเป็นเนินเป็นภูเป็นคล้ายๆภูเขาก็จะมีต้นไม้เกิดขึ้นเต็ม ซึ่งภายหลังต่อมากรมศิลปากรก็ได้มาบูรณะมาขุด แล้วก็ทำการซ่อมแซม จึงมีสภาพให้เห็นเหมือนอย่างปัจจุบัน ถ้าว่าใครเคยมาเที่ยวที่ปราสาทสระกำแพงใหญ่เมื่อประมาณ สี่สิบ ปีที่ผ่านมานี่ จะไม่เห็นลักษณะแบบนี้ จะเห็นเต็มไปด้วยป่าเต็มไปด้วยภูเขาเต็มไปด้วยต้นไม้ นะครับ นี่คืออีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดศรีสะเกษ ผู้คนก็เดินทางมาเที่ยวเป็นประจำทุกวัน ท่านใดที่ยัง ไม่ได้เดินทางมาเที่ยวก็ถ้าหากว่ามีโอกาสมีเวลา ก็ลองมา เที่ยวชมแวะชมได้ การเดินทางไปมาสะดวกติดกับถนน หลัก เส้นสองสองหก มาถึง ถ้าหากว่าเดินทางมาจากจังหวัดสุรินทร์นี่ ข้ามทางรถไฟมาประมาณหนึ่งร้อยเมตรก็ถึงปราสาทหินวัดสระกำแพงใหญ่